สวัสดีครับพบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้คอมมูเตอร์นะเข้ามาใหม่ตัวนี้ก็จะเป็นปี 2013 นะเครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลนะฮะก็ประตูดูดไฟฟ้าแอร์ไมโครบัสนะฮะจอ 2 จอคาราโอเกะเต็มระบบนะฮะเบาะ VIP หลังคาสวยมากเลยคันนี้นะฮะก็ดูรถกันนี้จังหวัด101นะฮะ ก็ราคาขายอยู่ที่ 550,000 บาทครับผมซื้อสดเราก็ลดได้อีกนะฮะก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะสำหรับท่านใดมองหารถไว้ใช้งานนะฮะรับนักเรียนใช้กิจของสงฆ์นะเราไป on tour กันก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไว้รถใหม่เข้ากันเรื่อยๆนะช่วงนี้นะฮะก็ภาษีเต็มนะฮะเล่มพร้อมโอเลยคันนี้เครื่องเสียงตุ๊บๆเลยนะฮะ เครื่องช่วงล่างนะฮะเขาการันตีมาว่าดีมาก นะก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไว้รถใหม่เข้ามาท่านจะได้เห็นได้พบได้เจอก่อนใครนะฮะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะครับผมพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ